จังหวัดน่าน เมืองตะวันออกสุดของภาคเหนือ เป็นหนึ่งใน 17 จังหวัดภาคเหนือ มีเขตแดนเชื่อมต่อกับจังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีจุดผ่านพรมแดนอยู่สองประเทศ ที่จุดผ่านแดนบ้านห้วยโก๋น ตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน โดยภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยขุนเขา มีธรรมชาติที่สวยงาม มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีมายาวนาน ปัจจุบันเมืองน่านแบ่งการปกครองออกเป็น 15 อำเภอ 99 ตำบล 893 หมู่บ้าน จังหวัดน่านมีประชากรรวม 470,000 กว่าคน อาศัยอยู่ร่วมกันหลากหลายชาติพันธุ์ โดยจังหวัดน่านมีความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่น้อย เป็นอันดับ 3 ของประเทศ คือเฉลี่ย 41 คนต่อตารางกิโลเมตร และด้วยภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงชัน จากเทือกเขาหลวงพระบางต้นกำเนิดของแม่น้ำน่าน แม่น้ำที่ยาวที่สุดในบรรดาแควต้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา คือ 740 กิโลเมตร และปริมาณน้ำมากกว่า 45% ของแม่น้ำเจ้าพระยาจึงมาจากแม่น้ำน่าน ที่ไหลส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ลงไปยังภาคกลาง และจากความอุดมสมบูรณ์ที่มีมาตั้งแต่อดีต ทำให้จังหวัดน่านมีศักยภาพพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า มุ่งสู่ความเป็นเมืองแห่งความสุข จังหวัดน่านมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูง เนื่องจากมีธรรมชาติที่สวยงาม มีประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงาม ที่มีอัตลักษณ์สร้างความประทับใจแก่ผู้ที่มาเยือน จนได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองโรแมนติกนั่นเอง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ปัจจุบันสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 98 คนดังนี้ นายชำนาญ บุดาสา พัฒนาการจังหวัดน่าน นางสาวธัญญาพร ณ น่าน ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน นายธงชัย ธนสถิต ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นางณัฐนรี ศรีชัยยะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน และนายชัยยะ ศรีชัยยะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน และพัฒนาการอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทั้ง 15 อำเภอดังนี้ นางออนอนงกาพรหม พัฒนาการอำเภอเมืองน่าน นางกฤษดาส่งต่าย พัฒนาการอำเภอเวียงสา นางชนิกาสุปินะ พัฒนาการอำเภอปัว ว่าที่ร้อยโทเฉลิมชัยชมพูวุฒิกุล พัฒนาการอำเภอแม่จริม นางพรมาลีธาราทิพย์ พัฒนาการอำเภอเชียงกลาง นางดวงดาวมหานิน พัฒนาการอำเภอท่าวังผา นางสาวสุจิตราสุวรรณโรจน์ พัฒนาการอำเภอบ้านหลวง นางสาวจุฬาภรณ์ศรีประสม พัฒนาการอำเภอนาหมื่น นางรัตยาศรีสุข นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอภูเพียง นางสาวกวินทิพย์ดวงเดือนเป็ง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอบ่อเกลือ นางสาวสุรางคณาภักดี นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอนาน้อย นายทิติพันธ์พลสิงห์ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอทุ่งช้าง พันจ่าอากาศเอกพนมปัญญาวงศ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอสองแคว นายชายกล่อมสกุล นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และนายอดุลคำจิต นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอสันติสุข สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ขอรายงานผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน และงานนโยบายด้านต่างๆ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ดังนี้ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล การดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนคุ้มค่า ตามแนวทางการประเมินศักยภาพพื้นที่ ด้วยการยกระดับพื้นที่ปรับสู่การพัฒนาระดับ C ให้เป็นพื้นที่เสริมสร้างสู่ต้นแบบระดับ B และการยกระดับพื้นที่เสริมสร้างสู่ต้นแบบระดับ B ให้เป็นพื้นที่ต้นแบบศูนย์เรียนรู้ระดับ A จากจำนวนพื้นที่ต้นแบบทั้งหมดจำนวน 258 แปลง มีผลการประเมินจัดระดับการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบดังนี้ พื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อยู่ในระดับ A จำนวน 58 แปลง ระดับ B จำนวน 31 แปลง และระดับ C จำนวน 169 แปลง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ติดตามสนับสนุนและดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการพัฒนา และยกระดับพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลอย่างต่อเนื่อง การดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ได้ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี พ.ศ. 2564 ถึง 2565 โดยได้รับการจัดสรรพื้นที่ดำเนินการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา ประจำปี พ.ศ. 2564 จำนวน 67 แปลง และประจำปี 2565 จำนวน 11 แปลง รวมทั้งสิ้นจำนวน 78 แปลง ในปี 2566 ได้รับการจัดสรรพื้นที่ดำเนินการศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา จำนวน 9 แปลง โดยแบ่งเป็นพื้นที่ขนาด 1 ไร่ จำนวน 5 แปลง และขนาด 3 ไร่อีกจำนวน 4 แปลง ซึ่งในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในไตรมาส 1 และ 2 จังหวัดน่านได้แจ้งจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินกิจกรรม โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และกำหนดให้อำเภอจัดทำรายละเอียดโครงการ เพื่อขออนุมัติดำเนินโครงการและดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในระยะเวลาตามไตรมาส จำนวน 3 กิจกรรมดังนี้ การดำเนินโครงการ การดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ได้ดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลในระดับพื้นที่ ในกลุ่มเป้าหมาย Exclusion Error ปี 2565 ระยะที่ 2 จากฐานข้อมูลไทย QM กลุ่มเปราะบาง และข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ ซึ่งจากข้อมูลไทย QM จังหวัดน่านมีครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ ข้อมูล ณ วันที่ 1 มกราคม 2566 จำนวน 31,860 ครัวเรือน โดยผลการดำเนินการขจัดความยากจนตามเป้าหมายการพัฒนาทั้ง 3 ระดับ คือ ระดับอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืนนั้น จังหวัดน่านมีการขับเคลื่อนและบูรณาการการให้ความช่วยเหลือกับหน่วยงานภาคีทุกมิติ โดยลงพื้นที่ติดตามและดูแลให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ในปี พ.ศ. 2566 จังหวัดน่านได้เตรียมความพร้อมการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ โดยศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับจังหวัด ได้จัดประชุมเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและได้จัดทำแผนบูรณาการการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน และนอกจากนี้ จังหวัดน่านยังได้ดำเนินการบูรณาการการให้ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดน่าน ได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ซ่อมบ้านสร้างสุขแก้จนคนน่าน เพื่อจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมสร้างบ้านที่อยู่อาศัย ให้กับครัวเรือนที่ประสบปัญหาไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบเงินกองทุนเป็นเงินจำนวน 242,795 บาท โดยกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ซ่อมบ้านสร้างสุขแก้จนคนน่าน ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายแล้ว จำนวนทั้งสิ้น 16 หลังคาเรือน และหลังจากที่ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทีมพี่เลี้ยง ได้ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนครัวเรือน และวิเคราะห์สภาพปัญหา และดำเนินการให้ความช่วยเหลือแล้วนั้น จังหวัดได้ให้อำเภอและทีมพี่เลี้ยงดำเนินการบันทึกข้อมูลกิจกรรมในการให้ความช่วยเหลือลงในระบบ TP-MAP ทุกครั้ง การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน ได้ดำเนินการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน มีลูกหนี้คงเหลือ ณ วันที่ 11 มกราคม 2566 เป็นเงินจำนวน 28,578,003 บาท 45 สตางค์ โดยเป็นลูกหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ เป็นจำนวนเงิน 23,089,552 บาท 8 สตางค์ และเป็นลูกหนี้ที่เกินกำหนดชำระ เป็นเงินจำนวน 5,488,451 บาท 37 สตางค์ โดยมีหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละ 19.21 โดยสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน ได้จัดทำหนังสือทวงหนี้ไปยังกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ค้างชำระหนี้ทุกคน และแจ้งให้สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอทุกอำเภอ เพื่อวางแผนติดตามเร่งรัดให้กลุ่มชำระหนี้ต่อไป จากการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี พ.ศ. 2566 ดังนี้ และสำหรับความก้าวหน้าการดำเนินงานตามประกาศคณะกรรมการ ผลการดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จังหวัดน่านได้จัดทำโครงการ คนน่านร่วมใจ ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกรักสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นเครื่องมือส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ 15 อำเภอ ขยายผลสู่พื้นที่ระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ 90 วัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการชี้แจงรณรงค์ผ่านการประชุมประจำเดือนในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านเวทีการฝึกอบรม ผ่านระบบออนไลน์ เช่น Facebook Page และเว็บไซต์สำนักงาน โดยการรณรงค์การปลูกผักอย่างน้อย 10 ชนิด จำนวน 113,332 ครัวเรือนแล้ว 100% การบริหารงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย จังหวัดน่าน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน ได้จัดทำโครงการสืบสานและพัฒนาตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบ 3 รอบ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2566 ประกอบด้วยกิจกรรม 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมอนุรักษ์สืบสาน สร้างความต่อเนื่องผ่านกิจกรรมการบันทึกความร่วมมือ MOU การสวมใส่ผ้าไทย และผ้าพื้นเมือง ในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ กิจกรรมประชาชาวน่านร่วมใจเทิดไท้เจ้าหญิง โดยมีกิจกรรมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติครบ 3 รอบ วันที่ 9 มกราคม 2566 ในระดับอำเภอและระดับจังหวัด กิจกรรมเชิดชูเกียรติการสวมใส่ผ้าไทย ไอดอลผ้าไทยสไตล์คนน่าน